นี่เสียงคนหรือเสียง เอ ไอ
หูฟัง Edifier ตัวใหม่โคตรปัง
เอ ไอ Text to Speech ที่วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือของ Google เอ ไอ Studio นั่นเอง สาย Faceless ต้องชอบมาก ๆ นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เสียงธรรมชาติมาก ใช้คำว่ามากจนแทบจะแยกไม่ออกว่านี่เสียงคนหรือเสียง เอ ไอ นะคะ เดี๋ยววันนี้แทนจะมา run through ให้ดูคร่าวๆนะคะ แต่ก่อนไปฟังฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า Google เอ ไอ Studio ถ้าเราเข้ามาที่หน้าแรก มันจะมี What New Native Speech Generation เลือกตัวนี้ก็ได้ หรือเราจะเลือกมาที่ตรง Generate Media ค่ะ Gemini Speech Generation มาดูโหมดก่อนนะคะว่ามันจะมีแบบ Single พูดคนเดียวนะคะ ส่วน Multiple ก็คือจะเป็นพูดหลายคน Model Setting Temperature นะคะ มันจะ default มาที่ หนึ่ง ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปใกล้ๆเลขศูนย์หรือว่าเลขศูนย์เลยเนี่ย มันก็จะเป็นแบบออกแนวทางการไม่ได้มี creativity อะไรมากมาย แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราดันมาทางด้านขวามือจนใกล้ๆเลขหนึ่งเลขสองแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงที่มีความหลากหลายมากขึ้น แทนจะลองให้เขารีวิวตัวนี้ หูฟังตัวนี้นะคะ voice setting ลองดูซิว่า speaker หนึ่งจะให้เป็นชื่ออะไร สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ว่าแทนจะ default เป็นอันนี้ไปเลยนะคะ ตรง voice ค่ะ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาเสียงไหนนะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงคนแรกก่อน
Ready to build something awesome today?
ส่วน speaker สองนะคะ อันนี้ในที่นี้แทนจะรีวิวแบบว่าให้มี สอง คนพูดนะ เดี๋ยวแทนจะไปเอาสคริปต์ที่เตรียมไว้นะก็มาแก้ไขตรงนี้ได้เลย เอาสคริปต์มาวางนะคะ speaker สองเอามาวางนะคะ ที่สังเกตค่ะว่าตรงสคริปต์ที่วางไว้ค่ะ มันก็จะมีการเว้นวรรค มีเครื่องหมายตกใจ ก็จะทำให้ เอ ไอ พูดได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ลองกด run นะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
แกแก หูฟัง Edifier ตัวใหม่โคตรปัง เอ เอ็น ซี โคตรเทพ ใช้เลย แถมมี game mode ด้วยนะ คุ้มมากแก ของมันต้องมี
เฮ้ยจริงดิ ตัวจริงเสียงดีขึ้นเยอะเลยป่ะ
กรี๊ดไปตามนวล
นี่เป็นไงคะ เสียงเหมือนคนมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองแบบ Single Speak Audio ดูนะคะ ใส่สคริปต์ลงไป กด Run
เฮ้ยทุกคนต้องมาฟังนี่ หูฟัง Edifier Watts ดับเบิลยู แปดสองศูนย์ เอ็น บี Plus ตัวนี้โคตรเทพ เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนเนียนกริบ มี game mode ด้วยนะ ของมันต้องมีรีบไปสอยเลย
สมมติว่าถ้าเราต้องการเสียงนี้นะคะ ให้เราไปที่จุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้ค่ะ คลิกขึ้นไป แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ ก็จะได้ไฟล์นามสกุล .wav นะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะไปใช้เป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็ไป convert ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆในยุคนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปเล่นไปใช้กันดูนะคะ